สวัสดีครับ เราจะมาชมเหรียญที่มี ผิวเดิมนะครับ เป็นพระแท้เหรียญเหนือดวงนะครับ ของ พี่แป๊ะบารมีสิริจันโทนะครับ คนที่ เป็นสายตรงนะฮะของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ก็ส่งมา เพื่อที่จะ การันตีการเข้าประกวดนะครับ เพื่อที่จะ ส่งเข้าไปในลีกเพื่อที่จะให้กรรมการนั้น confirm ว่าเป็นพระแท้ผิวเดิมนะครับ รูปแบบ ของการ ดูนะฮะ ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญ ที่ทำผิวหรือว่าเป็นเหรียญผิวเดิมมาหรือเปล่านะฮะ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้จะง่ายมากนะครับ เพราะว่ามันจะ มองเห็น ในส่วนที่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับผิว ด้านนอกฮะ บริเวณที่หนึ่งก็ จะเป็นโค้ดนะฮะ โค้ดที่ตอกเนื่องจาก เสร็จ process ของการ ปั๊มนะฮะ เขาก็จะมา run โค้ดนะฮะ มาตอกโค้ดระบุ ระบุสรนะฮะ หลวงปู่ศิลานะฮะ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือการตัดปีกนะครับ การตัดปีกคืออาการของเหรียญในบริเวณของปีกก็จะ ไม่มีอาการของรุ้งนะครับ ดูง่ายครับ เหรียญนี้ดูง่าย เราจะมาดูรายละเอียดของ เหรียญนี้นะ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยมากเหรียญหนึ่งนะครับ แต่ก็ ด้วยรูปแบบการใช้งานของเหนือดวงเนี่ย เหนือดวงก็เป็นพระที่แจกนะครับ ในปี หกสองฮะ แล้วแต่สภาพนะก็จะมี เห็นไหมครับ บริเวณบาเหรียญก็จะมีร่องรอยของการใช้งานมานิดหน่อยนะฮะ ซึ่งก็ไม่สามารถพูดได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเรื่องของผิวพรรณเนี่ย เหรียญนี้คือลำดับแรกๆของการทำแน่นอน เป็นเหรียญที่มีวงเดือนเต็มแล้วก็ มีการทำ ขึ้นนะฮะ ปั๊ม ปั๊มขึ้นก่อนลำดับแรกๆก่อนที่วงเดือนจะแตกแน่นอนนะฮะ ผู้สร้างก็พูดว่า เหรียญที่ทำก่อนก็จะมีผิวพรรณที่ เป็นรุ้งสดใสเนื่องจากเขาจุ่มน้ำยานะครับก่อนปั๊ม เรามาดูรายละเอียด เหรียญนี้ฉ่ำจัดเลยนะฮะ บริเวณโค้ดก็จะเป็นทองแดงนะครับ ชัดเจนมากนะ เป็นทองแดงดิบๆนะฮะ แล้วก็บริเวณ จุดสัมผัสสุดท้ายของแม่พิมพ์ก็จะ ไม่เกิดอาการของรุ้งนะครับ แต่จะเกิดประกายนะครับ เนื่องจากอิทธิพลของความร้อนที่หลัง ยังสวยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สีฟ้าน้ำทะเลเลย รายละเอียด คมชัด มากๆนะครับ เหนือดวงนี่บริเวณนี้ถ้าเกิดว่าเป็น เหรียญฟอร์มทั่วไปนี่ก็จะไม่ได้คมชัดแบบนี้หรอกนะฮะ เหนือดวงนี่ดูง่ายมากนะครับ บริเวณวงเดือนครับ คมกริบเลยฮะ ตอกดุ้งแล้วก็มีเนื้อเกินนะเย็นออกมาบริเวณนี้ แต่ผิวฮะผิวมันต้องตาต้องใจครับคือ สวยเหลือเกินนะคือเหรียญนี้รอนานครับรอนานเพื่อที่จะครอบครองเลย คัดสรรอย่างละเอียดครับเราปรึกษากันเรื่อยฮะก่อนที่จะซื้อ ใน รูปแบบของราคา ในการเสนอราคาซื้อนั้น ก็ สมกับตัวเหรียญแล้วนะครับก็คือ สารตั้งต้นของมูลค่านี้ก็ สามสิบสี่สิบ ใบเทาฮะแต่ว่าฟอร์มเหรียญนี้ก็ต้อง มีทะลุฮะมีห้าสิบ อย่างแน่นอนนะ ก็เพราะว่าพระเราสวยแล้วก็เดิมแท้นะครับ ไม่คมมากนะครับ เราจะมาดูขอบตัดนะฮะตัวที่ชี้วัด การ เหรียญเก๊เหรียญแท้นะฮะ เหนือดวงมีฟันตัดที่ไม่เหมือนชาวบ้านนะ นี่ฮะจะมีบาตัดฝังมีดเข้าเนี่ยตรงนี้ ไอ้จริงดูไม่ยากครับเหนือดวงสองเนี่ย จะมีการพัฒนาฟันตัดมาจากร่องรอยของเหนือดวงหนึ่งนะ ขอบตัดก็จะไม่มีอาการของผิวลุ้งเลย ตรงนี้มันจะฉีกทุกเหรียญนะด้านใต้เนี่ย นี่ฟันทะแยงมุมที่ เรื่องลือของของเหนือดวงก็คือฟันนี้นะครับ นะฮะชัดเจนมาก แล้วก็มีการฉีกครึ่ง แม่สมกับเป็นเหนือดวงของคุณแป๊ะบารมีศรีจันโทจริงๆฮะ ก็ ยินดีที่ได้ชื่นชมนะครับนี่คือเหนือดวงที่ เป็นพระแท้ผิวเดิมแล้วก็เป็นผิวโซน สีน้ำทะเลนะฮะหรืออย่างหนึ่งจะขึ้นส่วนใหญ่จะเป็นผิวมรกตปีกแมงทับนะครับ อย่างที่เคยเห็นกันแล้วก็เป็นผิวกระจกนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีการทำผิวกันเกิดขึ้นเยอะมากนะครับ นี่คือตัวอย่างของพระแท้ผิวเดิมนะครับซึ่งมูลค่าสูงมาก นะฮะมูลค่า กว่าครึ่งแสนนะครับในการเสนอขายขายง่ายๆฮะ ไม่ได้ยากครับ พระฟอร์มนี้ฮะ เหรียญฟอร์มนี้ ปฏิเสธไม่ได้ครับ เหนือดวงสองห้าหกสองเหนือดวงนิยม คงเดินเต็มนะ